ตอนที่สิบเอ็ด ของเก่าหมายเลขหกตอนแรก เหลียงกังเปิดจดหมายของหมอเหมยซูแล้วอ่านความว่า ต้องขออภัยจริงๆที่ข้าไม่อาจรักษาน้องสาวของท่านต่อไปได้ เพราะข้ากำลังถูกตามฆ่าเจ้าค่ะ ดังนั้นข้าขอแนะนำให้ท่านพาน้องสาวไปฝังเข็มกับหมอเทวดาไร้จื่อ พิษที่น้องสาวท่านได้รับถูกขับออกหมดแล้ว เหลือเพียงฝังเข็มเท่านั้น หลังจากนั้นนางจะสามารถกลับมาพูดได้และขยับตัวได้ปกติเจ้าค่ะ เหมยซู ขอบคุณมาก ข้าต้องรีบไปแล้ว เหลียงกังดีใจอย่างมากที่รู้ว่าเขามีหนทางรักษาน้องสาว จึงรีบเดินทางไปที่ม้าของเขา และควบม้ามุ่งหน้ากลับบ้านของเขาเพื่อเตรียมตัวติดต่อท่านหมอไร้จื่อทันที ซวงเหมยพยักหน้าและคิดในใจว่า ท่านคงไม่มาหาข้าอีกแล้วสินะ ลาก่อนเจ้าค่ะ พวกเรากลับร้านกันเถอะเจ้าค่ะ จือหมิงกล่าว ซวงเหมยพยักหน้าและเดินตามสาวใช้กลับร้านในสภาพที่เหม่อลอยเหมือนกำลังขบคิดอะไรบางอย่าง สองวันต่อมา ทั้งสองเปิดกล่องหมายเลขหกดูก็พบว่าภายในกล่องคือเข็มเงินตระกูลเหมย เข็มนี้น่าจะเป็นของหมอที่เอาไว้ฝังเข็มนี่เจ้าคะ จือหมิงสงสัย เข็มนี่เป็นของตระกูลเหมย แล้วคนที่ไหนจะมาซื้อล่ะ ซวงเหมยบ่น ลองขายดูก่อนเถอะนะเจ้าคะ จือหมิงคิดว่าอาจมีบางคนเห็นค่าก็เป็นได้ สองสาวก็เลยนำเข็มเงินไปวางขายในราคาทองคำหนึ่งแท่ง ลูกค้าเข้าเข้าออกออกร้านเพื่อเลือกซื้อสินค้าเบตเตอร์เลตทั่วไป ไม่เห็นว่าจะมีใครเลือกซื้อเข็มเงินเลยสักคน ตก ตกเย็น คนที่มาถามซื้อเข็มในร้านก็คือเด็กน้อยที่มีวัยเพียงสิบขวบเท่านั้น เจ้าหนู เจ้าสนใจอยากซื้อหอกเข็มเงินเหล่านี้งั้นหรือ เจ้าจะเอาไปทำอะไร จึงมีสงสัย ข้าไม่มีความจำเป็นต้องบอกท่านขอรับ เด็กน้อยไม่ยอมบอก และไหนละทองคำแท่ง จื้อหมิงยื่นมือเพื่อรอรับค่าสินค้า นี่ขอรับ เด็กน้อยควักทองคำแท่งจากในตัวแล้วส่งให้จื้อหมิงทันที เจ้ารอที่นี่ก่อนนะ ข้าขอนำไปให้ร้านขายโลหะตรวจสอบดูก่อนเดี๋ยวข้ามา จื้อหมิงกลัวว่าเด็กน้อยจะนำทองปลอมมาหลอกซื้อของ เห็นว่าข้าเป็นเด็ก ท่านก็เลยไม่ยอมเชื่อใจข้าสินะ เด็กน้อยกล่าวอย่างรู้ทัน ขอโทษด้วยเจ้าหนู ข้าต้องป้องกันไว้ก่อน จือหมิงกล่าว จือหมิงเดินออกไปที่ร้านขายโลหะ สักพักเด็กน้อยก็วิ่งไปหาซงเหมย จากนั้นเด็กน้อยก็ยื่นเข็มเงินให้กับนาง เด็กน้อยกระซิบว่า ไหนค่าจ้างของข้าขอรับ อ่ะ นี่ขอบใจมากนะเจ้าหนู ซวงเหมยรีบส่งห่ออัดให้เด็กเก็บไว้ และรีบเก็บเข็มเงินไว้กับตัวทันที มีอะไรใช้บริการข้าอีกนะขอรับ เด็กน้อยอยากได้อาจเป็นค่าขนม ข้ากลับมาแล้วเจ้าค่ะ ร้านขายโลหะยืนยันว่าทองคำเป็นของจริง จือหมิงกลับเข้ามาในร้านก็เห็นเด็กน้อยนั่งรออย่างสงบนิ่ง เจ้าได้ของแล้วก็ไปได้เลย ซ่งเหมยกล่าวกับเด็ก เด็กน้อยจึงวิ่งหนีไปทันที จือหมิงสงสัยอย่างมากก็เลยว่า เด็กน้อยจะเอาเข็มเงินไปทำไมกันนะ นั่นสินะ ซ่งเหมยแกล้งพูดทั้งๆที่ตอนนี้เข็มเงินอยู่กับตัวแล้ว ผ่านไปไม่นาน ชายวัยกลางคนก็เดินเข้ามาในร้าน สนใจเลือกซื้อสินค้าตัวไหนหรือเจ้าคะ จือหมิงเดินไปต้อนรับลูกค้า ข้าอยากซื้อเข็มเงินของตระกูลเหมย ชายวัยกลางคนกล่าว เพราะเขาเห็นประกาศหน้าร้านว่าขายเข็มเงินตระกูลเหมย ดังนั้นเขาจึงไปแลกซื้อทองคำก่อนที่จะกลับมาซื้อเข็มเงิน เสียใจด้วยเจ้าค่ะ มีคนมาซื้อเข็มเงินไปแล้ว จื้อหมิงกล่าวตามตรง ใครกัน หรือว่าจะเป็นเหมยซู ชายคนนั้นบ่นกับตัวเอง เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้นเจ้าค่ะ จื้อหมิงกล่าว เด็กอะไรจะมีทองคำแท่ง หรือว่ามีคนจ้างให้เด็กมาซื้อ ชายคนนั้นสงสัย พวกเราเป็นเพียงแม่ค้า ใครที่มีอัฐหรือทองคำก็สามารถซื้อสินค้าไปได้ทั้งนั้นเจ้าค่ะ จื้อหมิงกล่าว ไม่เป็นไร ข้าจะไปพักอยู่โรงเตี๊ยม พรุ่งนี้จะต้องเดินทางไปที่บ้านตระกูลเหลียงแล้ว ชายคนนั้นยอมตัดใจ ท่านไปทำอะไรที่นั่นหรือเจ้าคะ ซ่งเหมยรีบถาม ข้าคือหมอเทวดาไร้จือ ข้าจะไปรักษาอาการป่วยของน้องสาวท่านเหลียงกังนะสิ ชายคนนั้นยอมบอก อย่างนี้นี่เอง ซ่งเหมยกล่าว ข้าไปละ ไล่จือกลับไปที่โรงเตี๊ยมทันที หลังจากท่านหมอเทวดาไล่จือเดินออกไปจากร้าน ท่านป้าเหวยลู่ก็เดินเข้ามาเพื่อมารับอัฐที่เป็นรายได้สำหรับวันนี้ เจ้าขายสินค้าหมายเลขหกได้แล้วงั้นหรือ ท่านป้าเหวยลู่แปลกใจ นี่ไงเจ้าขาทองคำ ซ่วงเหมยยื่นทองคำให้ ไม่ใช่เจ้าจ้างคนให้มาซื้อสินค้าหรอกนะ ท่านป้าเหวยลู่สงสัย เพราะรู้ดีว่าเข็มเงินนั่นเป็นของตระกูลเหมย ข้าจะทำเช่นนั้นทำไมกัน แล้วข้าจะเอาเข็มเงินไปทำอะไร อีกอย่างข้าจะเอาทองคำแท่งมาจากไหนละเจ้าคะ ซ่งเหมยรีบพูดกลบเกลื่อน บางทีความทรงจำของเจ้าอาจฟื้นกลับขึ้นมาแล้ว และเจ้าก็หาสมบัติของตระกูลมาจ่ายค่าสินค้านะสิ ท่านป้ากล่าว ถ้าข้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ข้าก็เอาสมบัติมาชดใช้หนี้สินแล้วสิเจ้าคะ ข้าจะมาทนขายของที่นี่ทำไมกัน ซ่งเหมยกล่าวอ้าง ก็จริงของเจ้า ท่านป้ายอมคล้อยตาม นี่เจ้าค่ะซวงเหมยเตรียมให้ท่านแล้ว จือหมิงยื่นห่ออัดให้พร้อมกับทองคำแท่ง วันนี้ข้ามีธุระ ข้าคงไม่ต้องนับหรอกนะ ท่านป้าจะต้องไปที่อื่นต่อ แล้วแต่ท่านเจ้าค่ะซวงเหมยไม่ให้ความเห็น ข้าจะลองเชื่อใจเจ้าสักครั้งก็แล้วกันข้าไปละ ท่านป้าหวยลู่ถือห่ออัดแล้วเดินขึ้นไปบนรถม้าและเดินทางไปที่ไหนสักที่ ดีจังเลยนะเจ้าขาวันพรุ่งนี้พวกเราก็เปิดกล่องหมายเลขเจ็ดได้แล้วสิ จื้อหมิงดีใจที่ขายสินค้าหมายเลขหกได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายเช่นนี้ วันพรุ่งนี้ข้าขอหยุดหนึ่งวันนะ ข้าขอพักสักวัน ซวงเหมยกล่าว ร้อยวันพันปีข้าไม่เคยเห็นท่านขอหยุดเลยนะเจ้าคะ จื้อหมิงสงสัย ถือเป็นวันแรกก็แล้วกัน ซวงเหมยกล่าว หลังจากปิดร้านแล้วสองสาวก็แยกกันพักคนละห้อง จือหมิงกำลังเตรียมตัวไปอาบน้ำสักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตู ก๊อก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  ข้าเองจือหมิง ซวงเหมยตะโกน ท่านซวงเหมยมีอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ จือหมิงเดินไปเปิดประตู ข้าทำน้ำซุปก็เลยทำเผื่อเจ้าด้วย ซวงเหมยยกถ้วยน้ำซุปแล้วเดินไปวางไว้บนโต๊ะ ขอบคุณมากเจ้าค่ะ จือหมิงรู้สึกงงเล็กน้อย เพราะนางไม่เคยเห็นซวงเหมยเข้าครัวทำอาหารหรือปรุงน้ำซุปอะไรทำนองนี้มาก่อน ซวงเหมยมองดูสาวใช้ซดน้ำซุปจนหมดถ้วยแล้วกล่าวว่า เจ้าทำธุระส่วนตัวเถิดข้าไปละ หลังจากนั้นซวงเหมยก็ถือถ้วยเปล่ากลับออกไปทันที จือหมิงงงที่เจ้านายบริการยกน้ำซุปมาให้นางดื่มถึงในห้องนอน แต่นางก็ไม่ได้เอะใจอะไร จึงเดินไปแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำ จือหมิงแช่ตัวนานพอสมควรกำลังจะลุก แต่นางก็พบกับความผิดปกติบางอย่าง และคิดในใจว่า มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมข้าถึงขยับตัวไม่ได้เลย จือหมิงกำลังจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่นางทำได้เพียงขยับปากแต่ไร้เสียง จือหมิงตกใจอย่างมาก และนางกลัวมาก เพราะตอนนี้นางไม่อาจป้องกันตัวเองได้เลย แถมอยู่ในสภาพเปลือยกายและแช่ตัวอยู่ในอ่างอาบน้ำอีกต่างหาก ผ่านไปไม่นาน คนที่ปรากฏตัวก็คือซวงเหมย จือหมิงทำได้เพียงคิดในใจ เพราะนางพูดไม่ได้ ท่านซวงเหมย ท่านวางยาข้าทำไมกัน ขอโทษนะหวนเจิน ขอข้าใส่ยาสมุนไพรให้เจ้าแช่ตัวอีกสักหนึ่งชั่วยาม จากนั้นข้าจะฝังเข็มให้เจ้า พอพูดจบซวงเหมยก็นำยาฟื้นความทรงจำป้อนให้หวนเจินกิน ผ่านไปไม่นานหวนเจินก็จดจำอดีตได้ทุกอย่าง หวนเจินคิดในใจว่า ตอนนี้ท่านหมอเหมยซูจดจำอดีตได้แล้วนางกำลังขับพิษสลายตัวตนให้ข้านี่เอง หวนเจินแช่ในน้ำสมุนไพรจนครบหนึ่งชั่วยาม หลังจากนั้นนางก็ขยับตัวได้และพูดได้ปกติ เอาล่ะหวนเจิน เจ้ารีบสวมเสื้อผ้าเถิดข้าจะฝังเข็มให้เจ้า ท่านหมอเหมยซูกล่าว ความทรงจำของท่านกลับมานานแล้วหรือเจ้าคะหวนเจินสงสัย เพิ่งฟื้นกลับมาเมื่อวานนี้เอง หลังจากข้าอ่านบันทึกของข้า ความทรงจำก็ค่อยๆทยอยกลับมานะท่านหมอเหมยซูกล่าว แสดงว่าเด็กคนนั้น ท่านก็เป็นคนจ้างให้เขาซื้อเข็มเงินให้สินะเจ้าคะหวนเจินนึกขึ้นได้ โชคดีที่เด็กมาก่อนท่านไหลเยี่ยนนะ ไม่เช่นนั้นเข็มเงินของข้าอาจถูกทำลายไปแล้วเหมยซูยังบอก เออ ไหนว่าเขาคือท่านหมอเทวดาไร้จื่อไงเจ้าคะ แล้วทำไมเขาต้องทำลายเข็มของท่านด้วย หวนเจินไม่เข้าใจ เขาคือน้องชายของท่านไหลจื่อ เขาไม่ทำงานหาเลี้ยงชีพชอบออกเที่ยวเล่นการพนัน บ้างก็หลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านไปวันๆนะสิ และที่เขาต้องการทำลายเข็มเงินตระกูลข้า เพราะตระกูลข้ากับเขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้ว เหมยซูเล่าที่มาที่ไป ถ้าเช่นนั้น เรื่องที่เขาจะไปรักษาให้กับน้องสาวท่านเหลียงกังจะทำยังไงล่ะเจ้าคะหวนเจินตกใจ ข้าต้องฝังเข็มเจ้าและรักษาเจ้าให้หายภายในคืนนี้ เพราะข้าต้องการให้เจ้าช่วยจับชายหลอกลวงคนนั้น ส่วนข้าจะปลอมตัวเป็นท่านหมอไร้จื่อเอง เหมยซูกลัวน้องสาวท่านเหลียงกังตกอยู่ในอันตราย ท่านจะเป็นคนรักษาน้องสาวท่านเหลียงกังหรือเจ้าคะ ว่าแต่ทำไมท่านถึงไม่ยอมเผยตัวตนและรักษาให้น้องสาวเขาไปเลยล่ะเจ้าคะ หวนเจินสงสัย ข้าถูกตามฆ่าอยู่นะสิ ตอนนั้นข้าถูกลักพาตัว พวกมันปิดตาข้าและพาข้าไปที่หน้าผา หลังจากนั้นก็ผลักข้าตกหน้าผา เหมยซูเล่า แล้วท่านไม่รู้หรือเจ้าคะว่าพวกมันเป็นใคร หงเจินสงสัย ซวงเหมยหรือเหมยซูส่ายหน้า หลังจากนั้นทั้งสองก็หยุดคุย เพราะหมอเหมยซูต้องการใช้สมาธิในการฝังเข็ม กว่าจะเสร็จกระบวนการรักษาก็ถึงเช้าวันรุ่งขึ้น แม้ว่าสองสาวจะไม่ได้นอนทั้งคืน แต่พวกนางที่ตอนนี้ต่างฟื้นความทรงจำกันทั้งคู่แล้ว ก็รีบวางแผนสลับตัวกับน้องชายของท่านไลจื่อ ก่อนที่เขาจะไปหลอกลวงต้มตุ๋นท่านเหลียงกัง โดยแสร้งรักษาอาการป่วยของน้องสาวของท่านเศรษฐี จนอาจพลั้งมือฆ่านางตายโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกนางจึงรีบรุดหน้าไปที่โรงเตี๊ยมทันที แต่ก็ต้องชะงักเพราะท่านเศรษฐีมารับตัวท่านหมอกำมะลอตั้งแต่เช้า ทำอย่างไรดีเจ้าคะ ตอนนี้ไลเยี่ยนขึ้นไปบนรถม้าและมุ่งหน้าไปที่บ้านท่านเศรษฐีแล้ว หวนเจินตกใจ งั้นเอาอย่างนี้ ตอนที่สิบสองของเก่าหมายเลขหกตอนจบ ทำอย่างไรดีเจ้าคะ ตอนนี้ไลเยี่ยนขึ้นไปบนรถม้าและมุ่งหน้าไปที่บ้านท่านเศรษฐีแล้ว หวนเจินตกใจ งั้นเอาอย่างนี้ ซ่งเหมยจึงกระซิบแผนการบางอย่างกับหวนเจิน ณ ห้องนอนของเหลียงเอ๋อบ้านของท่านเศรษฐีเหลียงกัง ขอบคุณท่านหมอไลเยี่ยน ได้โปรดช่วยชีวิตเหลียงเอ๋อด้วยเถิดขอรับ ท่านเศรษฐีเหลียงกังกล่าว เออ ข้าจำเป็นต้องใช้สมาธิอย่างสูง ดังนั้นห้ามใครเข้ามารบกวนข้าอย่างเด็ดขาด และขอเวลาข้าสักสองชั่วยาม ท่านค่อยกลับมาดูน้องสาวท่านก็แล้วกัน ลายเยี่ยนแสดงสีหน้าจริงจัง งั้นข้าขอตัวขอรับ เลียงกังยอมทำตามเพราะเขาอยากให้น้องสาวหาย ลายเยี่ยนรอผ่านไปสักพักเขาก็เลยแอบเปิดประตูเพื่อดูว่ามีคนนอกแอบดูเขาหรือไม่ เมื่อไม่มีใครเขาก็เดินกลับเข้ามาในห้องและมุ่งตรงเข้ามาหาเหลียงเอ๋อ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเราอยู่ด้วยกันสองต่อสองแล้วนะสาวสวย ไม่เป็นไรนะข้าจะทำให้เจ้ามีความสุข ลายเยี่ยนหลงในความงามของน้องสาวท่านเศรษฐี ดังนั้นจึงถือโอกาสที่ตอนนี้นางเป็นอัมพาตและพูดไม่ได้ ก็ทำการล่วงเกินนาง โดยค่อยๆถอดเสื้อผ้าของหญิงสาวอย่างใจเย็น เหลียงเอ๋อกลัวมาก นางอุตส่าห์ดีใจที่จะมีหมอมาช่วยรักษานาง แต่กลับกลายเป็นว่าเขาคือชายชั่วที่ถือโอกาสที่นางป่วยคิดล่วงเกินนางแบบนี้ ตอนนี้นางทำได้เพียงร้องไห้จนมีน้ำตาไหลพรากและตัวสั่นด้วยความกลัวสุดขีด ไม่เอานะ ไม่ร้องนะสาวสวย ลายเยี่ยนเช็ดน้ำตาให้และหอมแก้มหญิงสาว หวนเจินรีบดึงชายบ้าตัณหาออกมาแล้วรีบใช้ดาบจ่อไปที่คอชายชั่วทันที อย่าฆ่าข้าเลยนะแม่นาง ลายเยี่ยนตกใจที่เห็นหญิงชุดดำ หมอไร้จืดที่ไหนทำไมเจ้าถึงมาแทน หวนเจินรีบถาม พี่ข้าตายไปแล้ว แต่ข้าต้องการอาจเพื่อชดใช้หนี้พนัน ข้าก็เลยต้องอาสามาช่วยรักษาให้น้องสาวของท่านเลี้ยงกัง ลายเยี่ยนกล่าวอ้าง ความจริงคือเขาต้องการอาจเพื่อหลบหนีทางการ เขามีคดีฆ่าพี่ชายติดตัว เนื่องจากท่านเหลียงกังร้อนใจ จึงไม่ได้สืบประวัติของท่านลายเยี่ยนให้ถี่ถ้วนก่อน เลยไม่รู้ว่าเขาคือชายนักพนันที่มีคดีฆ่าหมอไหลจือ นี่นะหรือรักษา เจ้าจะข่มเหงรังแกนางสิไม่ว่า หวนเจินกล่าวด้วยความโมโห ปล่อยข้าไปเถอะนะ ลายเยี่ยนคุกเข่าขอร้องเพราะกลัวตาย หวนเจินรีบสับไปที่หลังคอของลายเยี่ยนจนเขาสลบไป เหมยซูที่สวมชุดดำเช่นเดียวกันรีบเข้ามาดูอาการของเหลียงเอ๋อทันที พร้อมกับรีบช่วยจัดเสื้อผ้าของหญิงสาวให้เรียบร้อย ไม่ต้องร้องนะเหลียงเอ๋อ ข้าจะรีบรักษาเจ้าเดี๋ยวนี้ แต่ทว่าเหลียงเอ๋อกลับมีอาการตัวสั่นกว่าเดิม เพราะนางเข้าใจว่าหญิงชุดดำเป็นคนร้าย เหมยซูจับชีพจรและจับตัวของเหลียงเอ๋อจึงรับรู้ว่าสาวน้อยกลัวมากแค่ไหน ดังนั้นนางจำต้องยอมเปิดหน้าออกเพื่อให้เหลียงเอ๋อหายกลัว เมื่อเหลียงเอ๋อได้เห็นหน้าท่านหมอเหมยซู นางก็หายตัวสั่นและรู้สึกสบายใจขึ้นที่พบหมอที่เคยรักษานางมาก่อน หวนเจินจึงรีบไปดูต้นทางให้ ส่วนเหมยซูรีบจับชีพจรและตรวจอาการเบื้องต้นใหม่อีกครั้ง นางรอให้การหายใจและชีพจรของเหลียงเอ๋อเต้นช้าลงกว่าตอนที่นางตื่นตระหนกตกใจ จากนั้นนางก็ดำเนินการฝังเข็มให้ พอครบหนึ่งชั่วยาม เหมยซูจึงรีบดึงเข็มออก ผ่านไปไม่นาน เหลียงเอ๋อก็ค่อยๆขยับตัวและพูดได้ปกติ ข้าขยับตัวได้แล้ว ข้าพูดได้แล้ว ขอบคุณมากเจ้าค่ะท่านหมอเหมยซู เหลียงเอ๋อดีใจอย่างบอกไม่ถูก จงเก็บไว้เป็นความลับนะเหลียงเอ๋อ ห้ามบอกใครเด็ดขาดว่าข้าเป็นคนรักษาเจ้า แต่หากมีคนเค้นถามเจ้าจริงๆ ก็ให้บอกว่าข้าคือลูกศิษย์ของท่านหมอไหลจือ ซึ่งมีนามว่าเหยียนซวง เหมยซูทำข้อตกลงกับเหลียงเอ๋อไว้ก่อน ถ้าข้าไม่บอกท่านพี่และปล่อยให้ท่านพี่เข้าใจว่าไลเยี่ยนเป็นหมอ ไลเยี่ยนอาจได้ใจและไปทำร้ายหรือหลอกลวงผู้อื่นอีกก็เป็นได้นะเจ้าคะ เหลียงเอ๋อเป็นห่วงกลัวว่าคนอื่นจะตกเป็นเหยื่อเหมือนกันกับนาง งั้นเจ้าก็บอกพี่ชายเถอะว่าเขาไม่ได้รักษาเจ้า แต่ห้ามบอกว่าเหมยซูเป็นคนรักษาเจ้าอย่างเด็ดขาด เหมยซูกำชับ ทำไมล่ะเจ้าคะ เหลียงเอ๋อไม่เข้าใจ ข้าโดนตามฆ่า จึงยังเผยตัวตนไม่ได้ หวังว่าเจ้าจะเข้าใจข้านะเหลียงเอ๋อ เหมยซูยอมบอก ก็ได้เจ้าค่ะ เหลียงเอ๋อยอมทำตามคำขอร้องของท่านหมอเหมยซู ท่านหมอเหมยซูเห็นว่าเหลียงเอ๋อเข้าใจนางแล้ว จึงรีบหลบออกไปก่อน สักพักไหลเยี่ยนก็ฟื้นเป็นปกติ เหลียงเอ๋อรีบเดินเข้าไปตบหน้าชายลามกทันที เจ้าหายเป็นปกติได้อย่างไร ไหลเยี่ยนตกใจ เขานึกไม่ถึงว่าหญิงสาวที่เป็นอัมพาตอยู่ดีๆก็กลายเป็นปกติเหมือนไม่เคยป่วยมาก่อน หวนเจินรีบเอาดาบจ่อไปที่คอของไหลเยี่ยน แต่ทว่ามันครบกำหนดสองชั่วยามแล้วทำให้หวนเจินได้ยินเสียงฝีเท้าคนที่กำลังมุ่งหน้ามาที่ห้องนี้ ดังนั้นหวนเจินจึงลดดาบลงและรีบหลบหนีออกไปทันที เมื่อท่านเหลียงกางและพ่อบ้านเดินเข้ามาในห้อง พวกเขาก็เห็นน้องสาวดูปกติแทบทุกอย่างเหมือนไม่เคยป่วยมาก่อน เหลียงกางก็เลยรีบเดินเข้าไปสวมกอดน้องสาวด้วยความดีใจ พี่ดีใจจริงๆเจ้าหายแล้วจริงๆเหลียงกังดีใจอย่างบอกไม่ถูก เจ้าค่ะท่านพี่เหลียงเอ๋อเองก็ดีใจที่ทนสามารถกอดพี่ชายได้อีกครั้ง ขอบคุณมากขอรับท่านหมอข้าจะรีบให้พ่อบ้านไปนำห่ออัดมาให้ท่านเดี๋ยวนี้ เหลียงกังคลายอ้อมกอดและบอกกับท่านไรเยี่ยน เออเดี๋ยวสิเจ้าคะเหลียงเอ๋อกำลังจะอธิบายแต่ถูกกล่าวแทรก ข้ามีเรื่องสำคัญขอคุยกับท่านเป็นการส่วนตัวได้ไหม ไรเยี่ยนรีบพูดเพราะกลัวเหลียงเอ๋อเปิดโปงเขา ได้สิเหลียงเอ๋อเจ้าพักผ่อนก่อนเถอะนะพี่จะพาท่านหมอไหลเยี่ยนไปคุยกันที่ห้องรับรองแขก เหลียงกังกล่าวเดี๋ยวสิเจ้าคะ เนื่องจากเหลียงเอ๋อเพิ่งจะขยับตัวได้ไม่นานนางจึงยังไม่มีแรงวิ่งไปขวางพี่ชายดังนั้นนางจึงทำเพียงค่อยๆเดินตามไปที่ห้องรับรองแขกเพื่อแอบฟังณห้องรับรองแขก มีอะไรหรือท่านหมอไหลเยี่ยนท่านเหลียงกังสงสัย ความจริงการรักษาง่ายนิดเดียวแต่ที่น้องสาวของท่านกลายเป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะท่านหมอเหมยซูต้องการเลี้ยงไข้นะสิ นายเยี่ยนถือโอกาสแสร้ายท่านหมอเหมยซู เป็นความจริงงั้นหรือเหลียงกังขมวดคิ้วสงสัย ใช่แล้วท่านควรให้น้องสาวท่านมารักษากับตระกูลไล่ตั้งแต่แรก นายเยี่ยนถือโอกาสยกตนว่าเหนือกว่า สักพัก สายลับก็รีบเข้าไปในห้องรับรองแขกเพื่อรายงานเพราะเป็นเรื่องด่วนจึงไม่ได้ขออนุญาต หลังจากที่ข้าไปสืบมาท่านหมอไร้จือเสียชีวิตไปแล้วจริงๆขอรับและที่สำคัญน้องชายของเขาหรือไร้เยี่ยนไม่ได้เป็นหมอเขาเป็นนักต้มตุ๋นชอบเล่นการพนันตอนนี้เขาเป็นนักโทษหนีคดีวางยาค่ะท่านหมอไร้จือเขาต้องการหลบหนีทางการจึงหาอัดด้วยวิธีหลอกลวงท่านว่าตนเป็นหมอเขาจะได้แกล้งรักษาน้องสาวท่านและหลอกเอาอัดจากท่านไปขอรับ จอมยุทธข้างกายท่านเศรษฐีกล่าวรายงาน นี่เจ้ากล้าหลอกลวงข้าได้อย่างไรเลียงกังโมโหจัดเขาก็เลยชักดาบจ่อไปที่คอของท่านหมอกำมะลอ อย่าฆ่าข้าเลยข้าแค่อยากได้อัดเพื่อหนีไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เท่านั้นเอง ลายเยี่ยนคุกเข่าร้องขอชีวิต ว่าแต่เจ้ารักษาน้องสาวของข้าได้อย่างไร เลียงกังสงสัยเพราะเขาเห็นว่าน้องสาวหายดีเป็นปกติแล้ว เออข้าไม่รู้อยู่ดีๆก็มีจอมยุทธหญิงเข้ามาในห้องและทำให้ข้าสลบไป หลังจากนั้นข้าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลายเยี่ยนยอมบอกความจริง จับเขาส่งทางการหากเขาไม่ได้รับโทษเขาอาจไปหลอกลวงและทำร้ายผู้อื่นอีกเป็นแน่เลียงกังกลัวว่าจะมีเหยื่อแบบเขาอีก ได้โปรดปล่อยข้าไปเถอะข้าสำนึกผิดแล้วจริงๆ ไลเยี่ยนขอร้อง ท่านพี่เจ้าคะเขาใช้โอกาสตอนที่ข้าเป็นอัมพาตคิดล่วงเกินข้าด้วยเจ้าค่ะเหลียงเอ๋อได้โอกาสรีบเปิดประตูห้องรับรองและรีบฟ้องพี่ชายทันที ข้าฆ่าเจ้าเสียแต่ตอนนี้ดีไหม เหลียงกังโมโหจะลมออกหูที่ไลเยี่ยนกล้าข่มเหงน้องสาวของเขา อย่าให้มือเปื้อนเลือดเลยนะเจ้าค่ะเหลียงเอ๋อรีบรั้งพี่ชายไว้ ที่เจ้าล่ะ เจ้าเองก็หลอกพวกเรา เจ้าแกล้งป่วยนะสิ ลายเยี่ยนกล่าวอ้าง มีคนรักษาข้าต่างหากเหลียงเอ๋อพลั้งปาก ใครงั้นหรือเหลียงเอ๋อเหลียงกังอยากรู้ เออ นางไม่ให้บอกเจ้าค่ะเหลียงเอ๋อกล่าว หมอคนนั้นเป็นผู้หญิง หรือว่าจะเป็นหมอเหมยซู เหลียงกังตีความเอาเอง ไม่ใช่เจ้าค่ะ นางมีชื่อว่าเหยียนซวง นางบอกว่านางคือลูกศิษย์ของท่านหมอไลจือ เหลียงเอ๋อรีบพูดตามที่ท่านหมอเหมยซูได้บอกไว้ แล้วข้าคอยตอบแทนนางภายหลังก็แล้วกัน เหลียงกังยอมเชื่อ แล้วท่านจะทำยังไงกับเขาแล้วเจ้าคะเหลียงเอ๋อสงสัย ท่านพ่อบ้านจงพาลูกน้องมาจับกุมเขาส่งทางการ เหลียงกังสั่งลูกน้อง ปล่อยข้าไปเถิดข้าไม่ทำอีกแล้ว ลายเยี่ยมพยายามดิ้นรนขัดขืนและขอร้องท่านเศรษฐีให้เห็นใจเขา แทนที่เจ้าจะดูพี่ชายเป็นตัวอย่าง หมอไลจือเป็นหมอที่ดี เขาใช้ชีวิตอุทิศตนรักษาคนไข้ เหลียงกังกล่าว ใช่สิไลจือจึงได้ทุกอย่างไปไงล่ะ เขาได้ทั้งความรัก ความนับถือ ชื่อเสียงและทรัพย์สิน มันทำให้ข้าต้องกลายเป็นคนไม่เอาไหนในสายตาท่านพ่อท่านแม่และผู้อื่น ลายเยี่ยนเก็บกดมานาน เพราะเจ้าริษยาพี่ชายนี่เอง เจ้าก็เลยสังหารเขา เหลียงกังเข้าใจเรื่องราว ก็มันดีกว่าข้าทุกอย่าง แต่ในเมื่อมันได้ดีแล้ว หาอาจได้เยอะแยะมากมาย จะแบ่งให้ข้าสักหน่อยก็ไม่ได้ แค่นี้ก็หวง ลายเยี่ยนกล่าว เจ้าเกินเยียวยาแล้วจริงๆ พาตัวเขาไปส่งทางการเดี๋ยวนี้ เหลียงกังใส่หน้าให้กับคนไร้มโนธรรม ขอรับ ลูกน้องรับคำ และแล้วลายเยี่ยนก็ถูกกุมตัวเพื่อไปดำเนินคดี เพียงเพราะต้องการหลอกเอาอาจจะท่านเศรษฐีไปเพื่อใช้ในการหลบหนีทางการที่กำลังออกตามล่าเขาอยู่ในขณะนี้ เขาช่างนึกไม่ถึงเลยว่าท่านเศรษฐีนั้นกว้างขวางเพียงใด เขาใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถสืบความเป็นมาได้แล้ว แต่ที่ท่านเหลียงกังยอมเชื่อลายเยี่ยนไปก่อน เพราะเหลียงกังร้อนใจอยากให้ลายเยี่ยนรีบรักษาน้องสาวโดยด่วน ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะเชื่อชายผู้นี้ไปก่อนค่อยสืบภูมิหลังของเขาทีหลัง ประกอบกับเหลียงกังคิดว่าพี่น้องที่อยู่ในตระกูลเดียวกันก็น่าจะไม่ต่างกันมากนัก แต่ที่ไหนได้พี่น้องกลับแตกต่างกันมากราวฟ้ากับเหว ณร้านขายของเก่า หวนเจินพาท่านหมอกลับมาถึงร้าน ท่านจะทำอย่างไรต่อไปเจ้าคะหวนเจินกล่าว ข้าต้องทำงานชดใช้หนี้ต่อไป เหลือของเพียงสี่ชิ้นเท่านั้น ข้าก็จะเป็นไทแล้ว ท่านหมอเหมยซูกล่าว ข้าพาท่านหนีได้นะเจ้าคะหวนเจินเสนอ ข้าไม่อยากติดหนี้ใคร เจ้าไปเถิด เจ้าไม่ได้เป็นลูกหนี้ เจ้าอยู่กับข้าเพื่อรอรักษาตัวกับข้าเท่านั้น ท่านหมอเหมยซูกล่าว ในเมื่อมีคนจ้องจะเล่นงานท่าน ข้าจะคอยคุ้มกันท่านเอง อีกอย่าง หากข้าหนีไป เซินตัวหรือประมุขพรรคกงซานอาจสงสัยว่าข้าคือหวนเจิน และอาจตามล่าข้าไม่มีวันสิ้นสุดเจ้าค่ะ หวนเจินตัดสินใจใช้ชื่อจือหมิงและยังคงทำงานอยู่ที่ร้านขายของเก่าต่อไป จอมยุทธหญิงมีอยู่เยอะแยะมากมาย เหตุใดเขาถึงไม่ยอมปล่อยเจ้าล่ะ เหมยซูสงสัย เพราะข้ามีใบหน้าเหมือนพระชายาของท่านอ๋องหกที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ข้าคาดการว่าเสินตัวคงต้องการควบคุมข้าและให้ข้าใกล้ชิดท่านอ๋องหกเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างเจ้าค่ะ หวนเจินคาดการ ถ้าเช่นนั้น แม้กระทั่งจือหมิงเองก็อาจจะมีอันตรายได้เช่นกัน ถ้าพวกมันตามหาหวนเจินไม่เจอ บางทีอาจหันกลับมาเล่นงานจือหมิงแทน โดยการวางยาสลายตัวตนและเป่าขลุ่ยควบคุมจิตใจของจือหมิง เหมยซูคิดว่าแม้จะใช้ชื่อจือหมิงก็ยังคงเป็นอันตรายอยู่ดี เพราะคนที่เขาต้องการคือคนที่มีใบหน้าเหมือนพระชายา แต่ท่านมีวิธีรักษาไม่ใช่หรือเจ้าคะหวนเจินกล่าว ยังไงก็ต้องระวังตัว อ่ะนี่ เข็มเงินทดสอบพิษ ข้ามอบให้เจ้าเอาไว้ทดสอบพิษในอาหาร เหมยซูมอบกล่องบรรจุเข็มเงินให้จอมยุทธหญิง ขอบคุณมากเจ้าค่ะ หวนเจินรีบรับมาเก็บไว้กับตัว พวกเราคงต้องเล่นละครต่อไป ในระหว่างนี้ก็ต้องช่วยเหลือจอมยุทธหญิงที่กลายเป็นเหยื่อของขบวนการล้างสมอง เหมยซูกล่าวแผน เจ้าค่ะ งั้นต่อไป พวกเรากลับมาเรียกชื่อโซเหมยกับจือหมิงให้ติดปากดีกว่าเจ้าค่ะ หวนเจินกลัวตัวเองหลุด ท่านป้าเหวยลู่มอบกุญแจเปิดกล่องหมายเลขเจ็ดให้ข้าแล้ว พวกเรารีบไปดูกันเถอะ เหมยซูอยากรีบชดใช้หนี้โดยการขายสินค้าให้หมด ก็ดีเหมือนกันเจ้าค่ะ หวนเจินเดินตามเหมยซูไปที่ห้องเก็บของ เมื่อทั้งสองไปที่ห้องเก็บของก็พบว่า ภายในห้องเหลือเพียงสามกล่อง นั่นคือกล่องหมายเลขแปด เก้า และสิบ แต่กล่องหมายเลขเจ็ดหายไป เป็นไปไม่ได้ ตอนยกกล่องหมายเลขหกข้าก็ยังเห็นกล่องหมายเลขเจ็ดอยู่เลยนะเจ้าคะหวนเจินยืนยัน ใครขโมยไปงั้นหรือ แล้วทำไมถึงขโมยไปเพียงกล่องเดียวล่ะ เหมยซูสงสัย ไปแจ้งทางการดีไหมเจ้าคะ หวนจะเสนอ แล้วถ้าใต้เท้าถามว่าภายในกล่องมีอะไร พวกเราจะตอบว่ายังไงล่ะในเมื่อพวกเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร เมซูกล่าว หรือว่าพวกเราไปสอบถามท่านป้าเหวยลู่ ในเมื่อนางเป็นคนบรรจุสิ่งของไว้ในกล่องเอง นางย่อมจำได้ ดีไหมเจ้าคะหวนจะเสนออีก ก็ดีเหมือนกัน รีบไปหาท่านป้าเหวยลู่กันเถอะ เมซูเห็นด้วย เมื่อทั้งสองไปถึงบ้านท่านป้าเหวยลู่ก็พบว่า บ้านของท่านป้าถูกเผาไม่เหลือชิ้นดี นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เมซูตกใจเมื่อเห็นบ้านกลายสภาพเป็นเถ้าถ่าน ท่านป้าถูกลักพาตัวไปเจ้าค่ะ พวกมันสวมชุดดำอำพรางตนแล้วมากันห้าคน มีคนหนึ่งจับกุมท่านป้าและถามหา